เอาละครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมโจ๊บนะครับแล้วก็อยู่ในเกมมือถือเกาหลีนะครับที่มีชื่อว่า Last Origin นั่นเองครับซึ่งเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่เรียกได้ว่าโอ้ผมเห็นว่ามีการโฆษณาขึ้นมาแล้วก็ดูเหมือนกับเอ้ยจะดีนะมีกระแสที่เอ้ยดูโอเคนะครับอ่ะเรามาลองเล่นกันนะครับรวมถึงมีภาพโปรโมทพวกโปสเตอร์ต่างๆของเกมออกมาได้สวยงามมากๆเลยนะครับรวมถึงขนาดแบบภาพปกอย่างที่ผมใช้ปกเป็นปกคลิปเนี่ยคือสวยจริงนะครับมาดูในเกมกันเกมนี้ถ้าเกิดจำไม่ผิดมันก็จะประมาณเอ่อ คล้ายๆกับ คล้ายๆกับพวกเอ่อเนี่ยแหละพวกแนวสาวสาวเรือรบอะไรเงี้ยนะครับพวกคันไถอะไรเงี้ยครับแต่อันนี้เป็นอะไรผมไม่แน่ใจเหมือนกันตั้งชื่อนี้ แล้วก็มีความแบบว่าเอ่อเขาเรียกว่าแบบโป๊โป๊ <coughs> อยู่ด้วยนะครับอืมถ้าเกิดมีไอบ้างก็ต้องขออภัยนะพอดีมันเหมือนกับมันติดเชื้อฝุ่นมานะครับมันทำให้รู้สึกว่าช่วงนี้เอ่อระบบทางเดินหายใจเนี่ยจะแย่ๆนะครับจะค่อนข้างจะไอค่อนค่อนข้างบ่อยนี่ภาพเป็นแนวแบบนี้ครับจีบีก็น่ารักดีนะครับน่ารักมากๆเลย แต่เกิดมีตัวละครแบบเป็นตรงนี้ผมว่าน่าแจ่มกว่าเยอะนะถ้าเกิดเป็นตัวละครนี้นะ <laughs> เสียดายอยู่เหมือนกัน
그럼 전투를 시작 합니다.
โอเคแต่ก็ไม่แย่ก็น่ารักดี ชึ่ง เล่นไงวะเนี่ย รอบที่หนึ่ง โหตอบคำถามนี่ไม่รู้เลยนะมั่วเอา อันนี้คือ ก็จะมี เอ พี นะครับว่า skill นี้การโจมตีนี้เนี่ยใช้เท่าไหร่เท่าไหร่อันนี้ เอ พี สี่ อันนี้ เอ พี สี่ อ่าตัวที่เหลือคือการแบบว่าการเดินแล้วก็การรอนั่นเองก็คือเอาง่ายๆมีสอง skill ให้เราใช้นะครับนี่ เอ พี ของตัวนี้ตอนนี้เหลือทั้งหมดสิบสอง เอ พี ดูตรงนี้นะครับข้างบน แล้วก็เลือกใช้ไป โจมตีชึบ
준비 완료.
มีอะไรด้วยเนี่ย
보리야,
เป็นท่าอ๋อเป็นแบบเพลงนี้โอ้โหยิงหมาไปกัด
울어.
<laughs> ฮึบซึบต่อไปตัวนี้ตัวนี้ก็จะยิงแบบว่าระยะระนาบนี้นะครับค่อนข้างจะโอเคแจ่มๆเลย ชึบนี่ยิงไปข้างหลังนี่แหละโอเค
알았음.
แล้วก็ ตัวนี้หรือตัวนี้ตัวหนึ่งที่ว่าให้ให้ยิง เราเลือกนี้ไม่ได้เหรอโอ้มันบังคับเลือกนะครับโอเคยิงไป
준비 완료.
ชึบโอเค
따라간다.
ชู โอ้เอฟเฟกต์ดูดีเหมือนกันนะครับโอ้โห โอ้เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์เกมใช้ได้เลยทีเดียวนะครับไม่ได้กลับดูกากๆดูแบบกิงกองนะแล้วก็อันนี้เขาให้ทำอะไรเนี่ยเหมือนกับโจมตีเหมือนธรรมดาเหมือนเดิม
준비 완료.
โอเคจัดไป
알았 음.
ชึบ เฮ้ยเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง โอ้ ทำดีมีทรงมีซูมด้วย เฮ้ยมีหลบได้ด้วยมีมิดด้วยเฮ้ยเจ๋งเจ๋ง เออไม่ธรรมดาเออ เรียบร้อยนะครับ เป็นเกมน่าสนใจมากเลยนะครับลองเล่นมาแค่แป๊บหนึ่งตอนที่เขาสอนนี่ก็รู้สึกว่าเอ้ยมันดีนะ เดี๋ยวลองปรับ option ด้วยว่าเผื่อว่ามีแบบปรับภาพสูงอะไรหรือเปล่า เอาล่ะเหมือนกับจะมาในหน้าที่ว่าให้จัดทีมนะครับ มาดูซิเป็นไง ชึบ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 ตั้งอะไรเนี่ย ลากได้ โอเค แล้วก็อันนี้จิ้มลาก โอเค จบยัง แล้วก็บวก จิ้มตรงนี้คืออะไร เลือกตัวละครเข้ามา โอเค
출정인가? 맡겨주게나.
โอ้แต่ตัวนี้งานดีนะครับ งานเท่มาก งานที่เป็นแบบว่าเป็น เออเขาเรียกว่าอย่างนี้เขาเรียกว่านะ เป็นตัวละครที่เป็นสเกลจริงอะนะครับ อย่างเงี้ย ดูดีมาก ดูเท่ แล้วก็กดที่ธง อันนี้ตั้งน่าจะเป็นตั้งเป็นหัวนะครับ เป็น leader นะฮะ
내가 내 진가를 알아보나 보 네.
ชัวร์น่าจะใช่ โอ้ย อืม map ดูดีมากเลยอะ ชอบแบบภาพพื้นหลังมากนะครับ โอ้โห ดูเกมนี้แบบ ถ้าเกิดมีเงี้ย มันจะดูสบายตามาก ผมรู้สึกว่า โอ้โห ดูสดชื่นอะ ชอบแบบสีอย่างเงี้ย มันอ่อนๆแบบไม่ได้แสบตา ไม่ฉูดฉาดเกินไปนะครับ ดูสบายสบายตา
명령을 내려주 세요.
อ๋อตัวหน้าเลย
준비 완료.
โอเค เชื่อ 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 โอ้โห อยากเห็น skill ตัวอื่นหลายๆตัวแล้วสิ ชึบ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  turn ใคร turn มันครับ จัดไป อ่า อันนี้คือเคลื่อนเคลื่อนที่เราเอาอันนี้แล้วกัน
알 았음.
ชึบ อันนี้โจมตีแบบสกัดขาเหรอ <laughs> ไม่เอาไม่รู้มั่วเอานะ
준비 완 료.
แล้วก็อันนี้เป็นแบบป้องกัน ไม่เป็นไร ใช้ลองใช้ดูเป็นไง อยากรู้มันเท่แค่ไหน เฮ้ยสอบบินแล้ว ชึบ โอ้อืม skill มันเท่มากเลย option เราได้ไหม ไม่ได้ บังคับ
보리야, 물어.
พั่วเออใช้หมาเป็นสกัด อ๋อ อย่างนี้นี่เองไปกัด
내 주는 강한 성이니 나를 뚫을 순 없으 리.
เอ้ buff โล โอ้ย buff โลมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับ เท่ โอ้ ทำจ้าบเลยอ่ะ อี damage หนึ่งเว้ย โคตรเจ๋ง จริงนะเกมน่าจะมี auto นะ แต่คิดว่าน่าจะมีนะครับ ไม่งั้นก็ผมก็น่าจะรำคาญนิดๆ <laughs> กับการที่มันกดทีละตัวทีละตัวแบบนี้
준비 완 료.
อ่า ข้างหลังแล้วกัน นี่เหมือนเดิม
알았음.
ชึบ ใจ เอออือ last shot ไป อ๋อ คือไอโล่หนึ่งนั่นแค่ turn เดียวนะครับ มิดด้วยยังไงล่ะ ยอเปี้ยง อ้าว ตายนะฮะอ๋อเฮ้ย มันก็โล่หนึ่งเหรอ เมื่อกี้ ก็ damage หนึ่ง คือมันยิงเราไม่เข้าว่างั้น <laughs> เพื่ออะไรเนี่ยเรา นี่ยิงไปแล้วก็นี่ฟันไป
준 비 완 료.
주군의 뜻대로.
เออ ชึบ วืบหลบ <laughs> มีโคตรบ่อย ก็ยัง อืม เกือบตาย แล้ว damage ของตัวดาบล่ะ ตัวดาบโล่ อืม ห้าสิบ โห damage นี่ไม่ได้ห่างอะไรกันมากนะ เพราะว่าตัวนี้ห้าเจ็ดใช่ไหม นี่ห้าสิบ โอ้ แย่เลย นี่ปล่อยเบิดซะ
준 비 완료.
ชึบ ไม่ต้องแล้วมั้ง
따라간다.
โอเค จบ speed หนึ่ง speed สองคูณสามปึ้ม โอเค ขอให้เกมนี้มี auto นะครับ เพราะผมเนี่ยจะโปรดปรานกับเกมที่มี auto มาก เพราะบางทีเราแบบว่าเล่นคอมทำงานนี้ก็เปิดมือถือขึ้นมานะครับ แล้วก็มาฟาร์มไง มันก็จะดี ตอบถามไปนะฮะ skip แล้วกันนะ โอเค นี่น่าจะเป็นห้าหน้า home หลักๆนะครับ ใช่ เดี๋ยวดูกันว่ามันจะ โห ดูนมแต่ <laughs> โอ้โห เด้งดึง เด้งดึงนะครับ เป็นวุ้นเลย เป็นเยลลี่ไปเลยนะฮะ แคปซูลเหมือนกับ เหมือนกับพวกเกมคันไถอะไร พวกเหมือน Warship Girl อะไรอย่างนี้เลยนะครับ ก็เหมือนน่าจะเข้าไปแบบ เนี่ย ใส่อะไรพวกนี้ ใส่ตัวเลขลงไปนะครับ อันนี้เนี่ย มันเหมือนกับการคำนวณว่าเราจะออกอะไร <laughs> มากที่สุดนะ เหมือนพวกกระสุนกระสุนในพวก Warship Girl อะเนี่ย เราใส่ไปปุ๊บแล้วก็วิจัยนี่ สามสิบ นาทีก็ไม่นานเท่าไหร่ ก็น่าได้ น่าจะได้ตัวกากๆนะครับ ถ้าก็ตัวดีแล้วก็ส่วนใหญ่เป็นชั่วโมงอะไรเงี้ย อ๋อ นี่บังคับ อันนี้ บังคับเขาเรียกว่าสำเร็จทันที เออ ชึม ไม่ได้หวังอยู่แล้ว ได้อะไรเนาะ ตัวนี้อ๋อ
드디어 합류했지 말입니다.
สรุปคือบังคับเราใช่ไหม ไม่เว้ย ออกได้แล้ว
오셨나요, 주인님? 함장실 청소는 끝 내두 었어 요.
โอเค login นะครับ ชึบ อ่า ค่อยยังชั่ว
주인님! 이렇게 날씨가 좋...
เด้งเด้งงี้คิดถึงเดนนี่ชายเลย
오늘은
어머,
아,
อึส
정말
โอ้โหภาพแล้วกันนะ
심심 하신 모양 인데 어떡한다.
อืม ปรับภาพคมชัดสูงเหรอ อันไหนวะเนี่ย เอ่อ จากที่เห็นดูเหมือนว่าจะไม่มีให้ปรับพวกกราฟงกราฟิกไอแล้วนะครับ คือมันไม่มีให้ปรับไอเลย คือก็ช่างมันแล้วกันนะฮะ
주인님!
เวิร์กช็อปเข้าไปต่อ คราวนี้เราจะลองวิจัยใส่อะไรไปสักเยอะๆนะครับ เอาให้หมด max ไปเลย มันมีอยู่ทั้งหมด ห้าพัน ใช่ไหม เต็มคือ เก้าร้อย อันนี้ใส่ไปเลย เก้าร้อย นะครับ อ๋อ คือเลือกข้างบนอย่างนี้หรือเปล่าหรือยังไงงง สี่ร้อย ขึ้นยังไงวะ มันใส่ยังไงวะเนี่ย ร้อยเก้าสิบ สองร้อย สามร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย จัดไป จึ๊บ อึส โอ้โห ยี่สิบแปด นาที เร่งเลย โห แรงบี
전투공병 그렘린 등장.
ไอ้ยะ
장 비는 맡 겨두라 고요.
ตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับ มั่วโคตร โอเค เพิ่มคราวนี้เป็น แปดร้อย นะครับ แล้วก็อันนี้เพิ่มเป็นสัก สี่ร้อย ส่วนเขียวๆพวกนี้น่าจะเพิ่มสัก สองร้อย สองร้อย เพิ่มไปสักประมาณนี้ อ่ะ จัดไปตัวหนึ่ง เป็นชั่วโมงไหม สองชั่วโมงสิบห้า โอ้ ต้องเป็นตัวที่ดีแน่ๆเลย บึ๊บ มา แรง A เปล่า แรง A จัดไป
자,자,
สายป้องกันตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับ
시민 여러분 의 친 구 케 ル베로스가 왔어 요.
<laughs> แทงเกอร์ด้วย ไม
즐 거워하라고요.
่ หรือว่าเราใส่อะไรผิดพลาดลงไป มันเยอะไปเปล่า อืม ลดอะไรลงมาเนี่ย อันนี้ลดลงมาสัก สัก สี่ร้อยละกัน ส่วนนี้ขึ้นมาสุดๆไป ไปสัก แม็กเลย แม็กเลยจัดไปตรงนี้ ทึบ อึส ห้าสิบนาที ดูที่ได้ตัวอะไร เมียน่า จริงๆแล้วเวลานานก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับได้แรงสูงนะ
사령 관님, 만나게 되어 반갑 습니다.
ถ้าเกิดตามพวกเกมแบบพวกคันถ่ายอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าเวลานานมันก็จะได้ดีอยู่ ตัวนี้อะไรก็ไม่รู้นะครับ ไม่โอเคเลย เราไม่ปลื้ม <laughs> แล้วก็ลดตรงนี้ลงมา มันเยอะไปนะครับ อาจจะเอาแบบสีเขียวเยอะๆ แล้วก็กันนี่เขียวเยอะๆนะครับ แล้วก็วิจัย ชึบ สองนาทีสามสิบหรอ เยอะกว่าเดิมอีกนี่อ่ะ อึส อึส ขอไปแรง A อีกแล้ว ขอเป็นสายโจมตีเพื่อน
기다 렸습 니다, 주인님.
support ว่ะ
제가 관리할 곳은 어딘가요?
โอ้ เราได้ เราได้สร้างได้กี่ครั้งเนี่ย หมดยังเนี่ย เหมือนกับจะหมดแล้วนะ <laughs> เหมือนกับได้อีกครั้งเดียว น่าจะใช่ เอาแล้วนะฮะ งั้นเราก็คราวนี้เอานี้เยอะๆเลย แล้วก็มาลดไอ้พวกนี้ พวกนี้ก็เพิ่มเข้าไปอีกสัก เก้าร้อย เอ้ย มันเยอะไป สักเก้าร้อยตรงนี้กัน จัดไป ไม่ได้หมดแล้วนะครับ โอ้โห หมดแล้วจบกัน อืม นี่ โอเค ตัวละครก็อาจจะไม่ได้ว่าได้แบบน่ารักน่ารักมาเท่าไหร่นะ
정 말 심심하 신 모양 인데 어떡한 다.
รีเสิร์ช นี่คือแบบ แบบมีความออกแนววิจัยอะไรฮะ แล้วก็ต้องใช้อะไรเนี่ย โอเค แล้วก็ฐาน แล้วก็ recover แบบถ้าเกิดตัวละครของเราเนี่ยมัน มันโดนโจมตีมาแล้วแบบว่าเลือดลดอ่ะ ก็มาตรงนี้ได้นะครับ Squad Team Squad Team ใส่ทีมอะไรลงไปดีนะ อ่า ตัวเขาที่ได้มาก็มี แทงเกอร์ ตัวนี้แรง
자,
A
다 낙할 시간이네요.
แล้วก็สาย สาย เอาแทงเยอะเนี่ย แทงมีสองสามตัวละ ตัวนี้ support แล้วก็มีตัวนี้ support
걱정 마세요, 주인 님.
เอ้ย ตัวนี้เป็นอะไรเอ นี่คือ support เออโอเค
이래봬 도 싸 움엔 익숙하답니다.
แล้วก็ได้ ได้แค่นี้เหรอ ชึบ แล้วก็ไปดูที่ฐานหน่อยที่ base นะฮะ base ก็มีอะไรบ้างเนี่ย อ๋อ ไม่รู้เรื่องเลยนะครับ มันเหมือนกับเป็นห้องๆ เหมือนกับเป็นพวกแนวออกแนวเหมือนพวกกิลหรือเปล่า โอ้ย ตัวละครว่ะ โห เงาดำอย่างนี้ด้วยนะครับ จบเลย ผมเกลียดมากหลายเกมมักจะเป็นเงาเงาดำเงี้ย อืม โหย เงาดำแถมไม่มี พี วี skill ให้ดูด้วยอะไรเงี้ยนะครับ ก็แย่หน่อยนะ <laughs> โอเค เป็นสมุด เป็นห้อง นี่อะไรเนี่ย นี่อะไรเนี่ย เป็นแฟลชไดรฟ์ด้วย โอ พี อี ดี ด้วย มีเพลงเปิดเพลงปิด อืม มีด้วย ดูสิเป็นไง เพลงเปล่า หรือไม่ใช่ อ๋อ มันไม่ใช่ว่ะ มันแค่เป็นเนื้อเรื่องเฉยๆเหรอ สามารถย้อนดูเนื้อเรื่องได้นะครับ แล้วก็ที่ตรงนี้อะไรไม่รู้ แล้วก็มีซ่อมแซมตรงนี้ไม่รู้อะไรนะครับ ก็เกี่ยวกับเพิ่มห้องอะไรในฐานนั่นแหละ โอเค แล้วก็เวิลด์ แล้วก็จดหมาย เกมแจกอะไรบ้างไหมอุ้ยแจกแจก โอ้โห เหมือนตัวละครนะเมื่อกี้ เอส โอ้ เหมือนได้มาบ้างไม่รู้นะครับ เยอะแยะมากมายเลยเดียว รับไปให้หมด เรียบร้อยนะครับ เกลี้ยง เกลี้ยง มา ดูกันว่าเรามันคืออะไร แล้วก็กดตรงนี้รับด้วยนะครับ ให้หมดเลย นี่ด้วย โอ้ ได้มาสามเม็ด นี่เราก็วิจัยเพิ่มได้ขึ้นนะเด วิจัยเพิ่มได้ขึ้นคืออะไรวะ วิจัยได้เพิ่มขึ้น <laughs> เฮ้ย อะไรอ่ะ คืออะไร อ้าว คืออะไรวะ เหมือนกับเป็นอาหารหรืออะไรหรือเปล่าเนี่ย มันไม่ใช่ตัวละครเหรอ ไหนมาดูที่ squad ซิ อืม ไม่โหลดช้าจังเลย ไม่ทันใจเลยเพื่อน ทันใจหน่อยดิ เออ เป็นเหมือนกับเป็นอาหาร เหมือนเพิ่มหัวใจอะไรให้กับเพื่อนเราหรือเปล่านะครับ ดูเหมือนอาจจะเป็นไปได้ เวิร์กช็อปต่อนะครับ ตอนนี้ เน้นสร้างรัวๆ โอเค ก็แบบทีมนี้แล้วก็นี่เลย ชึบ อ่า หนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงว่ะ จัดมาตัวดีๆเด็ดๆ ขอเป็น rank A B สายโลกแล้ว
안녕하세요.
แทงอีกแล้ว แทงเยอะว่ะ อืม ทำไงถึงจะได้แบบสายโจมตีเยอะวะเนี่ย ถ้านี้เยอะๆ <laughs> อาจเป็น support ได้นะครับ เพราะมันเหมือนรูปยา อืม งั้น งั้นเอาอันนี้เยอะๆ เหมือนเดิม เยอะ เยอะไป จัดไปเยอะๆเลย จริงๆมันน้อยๆมันก็น่าได้นะ จริงๆไม่ต้องใช้เยอะมากนะครับ แบบพวกเกมคันทงคันไถเงี้ย ไม่รู้จะใช้เยอะไปทำไม ชึบ ลดลงมานะครับ มันเหมือนกับไปตามส่วนนะ ว่าจะเอาตรงไหนที่แบบมัน มันเยอะมันน้อยนะฮะ นี้สักร้อยแล้วกัน นี้ก็อ่ะสักร้อยเก้าสิบ โซนหัวก็เพิ่มไปอ่ะประมาณนี้ มวดมั่ว อึส หนึ่งชั่วโมงห้าสิบแปด จัดไปเลยรู้ได้ตัวอะไร รู้สึก แรงเอ สายโจมตี เยี่ยม
오셨습니까, 주인님?
โห
앞으로 잘 부탁 드립니다.
หน้า หน้าน้องไม่น่าจะเหมาะกับสายโจมตีเท่าไหร่นะครับ <laughs> อืม จัดไปอีกรอบนะครับ สี่สิบสี่ทีแล้วตอนนี้ อึส เน้นสายโจมตี อ่า
여기 괜찮네.
แรงบี เฮ้ย เท
나랑 한탕 해볼.
่ ต่อนะครับ เราไม่ต้องไปเพิ่มอะไรเลย สองชั่วโมงยี่สิบสอง นี่ มาถูกทางแล้ว เน้นสายโจมตีนะครับตรงนี้ สายโล่โห โล่แรงเอด้วย
누나 왔거든.
อ๋อ ตัวนี้
우 리 사령관 뭐부터 도와줄까?
จัดไปอีกรอบ สี่สิบสี่นาที มันจะได้ตัวเดิมไหม rank B สายโจมตี
여기 괜 찮 네.
อ้าว ตัวเดิมซะงั้น
나랑 한판 해볼 생각 있 어?
จบเลยงั้นเราก็ต้องเปลี่ยนสูตรนะครับ อาจจะเพิ่มตรงนี้ไปสักหกร้อย เจ็ดร้อยละกัน ตรงนี้ก็ลดลงมาหน่อย น้อยๆ อันนี้ลดลงมานิดนึงนะครับ เพิ่มตรงนี้เข้าไป โอเค มั่ว บอกเลย มั่วโคตร หนึ่งชั่วโมง สามสิบเก้า ได้อะไร rank A support เหรอ
마이티알 합류했어요.
support จัดไป เอาต่อนะครับ เอาแบบนี้ต่อนะครับ เราจะเน้นแบบว่าเอาที่แบบเป็นตัวละครแบบ rank A rank A มาให้ได้มากที่สุด rank B โจมตี
반가워. 이 름은 들 어봤겠 지?
โอ้ตัวนี้ก็สวย
못 들어봤어도 상관없어. 곧 듣 게 될 테니.
อืม สามชั่วโมง อันนี้เป็นครั้งแรกครับที่ที่ที่ได้สามชั่วโมงเนี่ย ถือว่ามาไกลเลยเดียว แต่เร่งเวลาเราหมดแล้ว หมดเกลี้ยงเลยนะครับ ชิบหายแล้ว <laughs> โอ้ย เร่งเวลาดันหมดนะครับ ไหนดูซิว่าเราเผื่อได้เร่งเวลาจากจุดอื่นได้บ้าง เฮ้ย ไม่มีฮะ หมดเลยนะครับ เร่งเวลาใช้มากไปหน่อย โห เพื่อนๆอดดูสามชั่วโมงไปเลยอะว่าจะได้ตัวอะไร เดี๋ยวเราตั้งทีมใหม่นะครับ คราวนี้เราถอดตัวละครที่มัน มันแรงน้อยออก ไปไปดูที่ World นะครับ ไปดูว่า skill ตัวละครเรามีอะไรบ้าง
도움이 될지는 모르겠 지만
มาครับจัดไปแล้วก็กดเลือกทีมมาด้วยนะครับว่าจะ
열심히 할게요.
เอ่อ เอาทีมไหนไปลง ตรงนี้อย่าลืม อ๋อ พอเราลงแล้วเราจะเสียพลังงานด้วยนะครับ ตรงนี้ จัดไปข้ามไปเลย มาจ้า อันนี้สู้สอง wave ด้วยกันนะฮะ
그게 괜 찮은 건 아니고 요. 그냥
speed หนึ่ง speed สอง
적들 을 해충 으로 생각 하면
เอา speed หนึ่งก็พอนะครับ
괜 찮습니다.
เพื่อได้ดู skill ด้วย ชาร์จแล้ว ชาร์จแล้ว อุ้ย รู้สึกว่ามันขาวๆหลอดขาวๆนี่คืออะไรวะ มีอะไรด้วยเนี่ย เอ่อ เอ พี แปด เอ พี ห้า เอา พี แค่นี้ไปก่อนแล้วกัน
네, 이해했어요.
ผสมเอาไว้แล้วนี่อะไรเนี่ย หมัด เน้นต่อยอย่างเดียว
좀 아플 거야.
จัดไป จัดไป
준비됐 어요.
มิสซายิงสองตัวเลย
쓰레기
แล้วก็ตัวนี้
청소 준비 중.
ตัวนี้เหมือนกับเพิ่มโล่ให้กับตัวละครในทีมหรือเปล่า เดี๋ยวดูซิเป็นไง ติ๊กตัวนี้ เป็นไง ตัวไหน
잘 될 거야.
เป็นไงวะ <laughs> ปิ้ง โอ้โห ดูแบบว่าผีเสื้อน้อย โอ้ เท่เท่ ดูเหมือนกับมันจะธรรมดาแต่มันเท่ โอ้ย อันนี้ก็เท่นะฮะ
죽어주세요.
นี่แหละ skill เนี้ยเท่ หรือเปล่า โอ้ย แค่เนี้ย โอ้ skill ธรรมดามากนะครับสู้ตัวที่ปล่อยระเบิดมันก็ไม่ได้
잘 부탁 해.
นางวางอะไร ประกอบเป็นหุ่นกับหนู เพิ่ม barrier เอาให้กับตัวนี้ เฮ้ย ทำไม barrier อยู่งั้นนะ คือยังไงวะ งงไม่เข้าใจ อึ๊ส นี่หลบนะครับ มีมิด มีมิด อ้าเต็มเต็มโอ้โดนยี่สิบห้าคราวนี้เริ่มเจ็บแล้วเริ่มเข้าแล้วนะฮะ อุ้ยทำไมอยู่มันตายเฉยน่าจะเป็นแบบว่าเอ่อยิงแบบพวกอะไรที่แบบเป็นสถานะพิษเข้าไปนะครับ เออมีเป็นไปได้สูงมากโอ้โหทำไมระยะมันโอ้โหระยะไม่ถึง ระยะแค่นี้เองวะไม่ถึงนะครับใส่ต้อง move ต้อง move ไปทางตรงนี้ โอเคต่อไปก็เอ่ออันนี้เป็นต่อย ต่อยตัวไหนดีข้างหน้า อ้าวทำไม
내 차례지?
มันไกลเกินเหรอไม่ได้โอ้โหยากมากคือถ้าไกลเกินก็ก็แย่นะฮะอันนี้ก็ข้างหน้าเหมือนกัน เหลือป้องกันอันนี้ลองดูท่าป้องกันเป็นไง อันนี้ยิง missile นะครับยิงเป็นสองระยะ
쓰레기
สองตัว
청소 준비 중.
แล้วก็อันนี้สร้างไอ้โล่ป้องกันนั่นอีกแล้ว
잘 될 거 야.
จัดไป ย่อเปียง
간다.
เหมือนกับสร้างตัวล่อนะครับอันเนี้ยดูเหมือนกับเหมือนสร้างตัวล่อนะ ให้ซูเนี่ยมายิงไอ้เจ้าตัวปลอมนี้นะครับ เอ้าแล้วอยู่มันไปทางนู้นทำไมเนี่ยงง เอ้า <laughs> อะไรของมันของตัวนี้วะอยู่เด้งมาทางนู้นเฉย ปึ๊บมามาขยับเข้ามาเว้ย ก็ดีขยับเข้ามาเลยดีดีดีเยี่ยมนะฮะ ชึบได้ใช้นี้กราดไปเลย
이해했 어요.
ชึบเข้าไป
쓰레기 청소 준비 중.
อืมอืม
잘 될 거야.
นี่แหละ จัดไป
모두 물러나 주세요.
ดูที่เป็นไง โอ้โห skill แบบ ชิวๆมากอ่ะอือข้อ เฮ้ยหลบ อืมเรียบร้อยนะครับต่อไป wave สอง เอ้าอีก wave หนึ่งไหมเหรออ๋อโอเคโอเคมันการคำนวณเฉยๆนะครับว่าจบเป็น wave ไป แล้วก็มีสแกนอะไรอ่ะ แล้วตัวคอยมาด้วย rank B อ๋อตัวนั้นเลยโหตัว
합류하 지 말 입니 다.
แบบ <laughs> แสดงว่า rank B ตัวนั้นก็เป็นแบบตัวธรรมดาทั่วไปสินะ
만나게 되어 반 갑
rank B นี่น่าจะหาง่ายสุดหรือมั้งเนี่ยดูแล้วนะครับ โอ้โอเคต่อไปเราคูณสามเลยด้วยกันนะ โหมันช้ามากเกมมันกว่าจะเริ่มแบบแบบ
네,
เขาเรียกว่าไงกว่ามันจะคำนวณกว่าจะเอาไอคงไอคอนมาให้เราพร้อมเนี่ยนานนานรอนานมาก
이해했
좀 아플 거야.
แล้วก็สายฟ้า
준 비됐어요.
ยิง
쓰레 기
นี่ยังไม่เคยใช้เลย
청소 준비 중.
แล้วก็อันนี้เล่นเพลย์
잘 될 거 야. 모두 물러나 주세요.
เปี้ยง
내 공력을 보여 주지.
อึช พวกพวกอ๋อ skill นี้เป็นอย่างนี้นี่เองอืม skill นี้เป็นอย่างนี้นี่เอง อืม เชี่ย อือหือ แล้วก็เวลาเสื้อผ้าขาดเป็นไงอ่ะอยากรู้จังเลย แต่ <laughs> ก็เราก็ไม่รู้ว่าจะเล่นด่านไหนให้ให้เหมือนเหมือนกับเสื้อผ้ามันขาดนะครับ
잘 될 거야.
เออ
좀 아플 거야.
쓰레기
อึ๊บ
청소 준 비 중.
ไม่ถึง
네,
อ่ะมั่วก็เงี้ยอ่ะ
이해했 어요.
อือหลบได้มิดจ้า อือ สุบอืม ตัวต่อยต่อยไม่ถึงน่าจะต้องเอาไว้ข้างหน้าแน่นอน ดูแววแล้ว ต่อยนี่แหละ
좀 아플 거야.
จัดไปใกล้ๆเลย
네,
อืม
이해했어요.
โจมตีโจมตีให้หมดโจมตีให้หมด
잘 들을 청소 준비 중.
내 동력 을 보여주지.
พวกพวกพวกเพียง โอ้โห เบาๆแบบ support นะ ก็เหมือนกับสาบอะจะทำทำให้ศัตรูติดฐานะอะไรเงี้ยนะครับ ให้แบบมันกากลง มัน มันแบบว่าอ่อนแอลงอะไรเงี้ย อืม โหย ถึกมาก โดนลุมขนาดนี้ยังไม่ตาย
좀 아플 거야.
อื้อ
네,이해했 어요.거 야.
จัดไปจัดไปจัดไป
청소 준비 중.
นี่ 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 <laughs> มันไม่ตายว่ะ ตายยากมาก โคตรถึก โอ้โห เรียบร้อย ตายจนได้นะครับ แม่ บวกอะไรหกร้อยแล้วเนี่ย อ่ะ โอเคครับ สำหรับเกมนี้เนี่ยก็การเล่นต่างๆก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากเล่นเนี่ยก็ลองไปโหลดในแอปของเอ่อคูแอปดูนะครับ คูแอปก็มีพิมพ์เกมนี้ว่าเอ่อ Last Origin ก็น่าจะเจอนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ด้วยอีกทางหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ก็สนใจก็กดที่ใต้คลิป แล้วก็ไปโหลดเอาได้เลย ตอนนี้ผมโจ๊บขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ อย่าลืมติดตาม StepPLAY ผมด้วยนะครับ ตอนนี้บ๊ายบายฮะ